ทานยาคุมมีสิทธิ์ท้องไหมคะ อืม
มีสิทธิ์ค่ะ ทานยาคุมกำเนิดอย่างเดียวก็ยังมีสิทธิ์ท้องได้นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ทานเป็นเวลาลืมทาน เพราะว่ายาคุมเราต้องทานในช่วงเวลาเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ควรคลาดเคลื่อนมาก
อืม
ของทุกๆวัน แล้วมันก็จะมีแผงที่มันมีเม็ดแป้ง
อา
บางแผงก็คือไม่มีเม็ดแป้งอีก ก็จะทำให้บางคนแบบ บางทีวุ่นวายเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ลืมทานยาไป การทานยาคลาดเคลื่อน การลืมทานยาคุมเนี่ยแบบเม็ดเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การคุมกำเนิดเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลง
อืมๆ ค่ะ
นะคะ ห รือว่าถ้าเป็นบางช่วงไม่สบายไปกินยาปฏิชีวนะ คือยาฆ่าเชื้อบางอย่าง เช่นแบบเจ็บคอเสมหะเขียวน้ำมูกเขียว เราต้องกินยาปฏิชีวนะบางอย่าง ยาปฏิชีวนะบางอย่างก็ไปลด ประสิทธิภาพของฮอร์โมนที่เป็นยาเม็ดคุมกำเนิดได้ ก็เลยจะทำให้
อืม
มีโอกาสพลาดหรือว่าหลุดท้องได้ เพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดที่ดีอะค่ะ อาจจะไม่ได้พึ่งแค่วิธีใดวิธีหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียว ก็อาจจะต้องใช้ยาคุมกำเนิดร่วมกับการใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วยในแง่ที่ว่าจะไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์อะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีถ้าเป็นคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน
ค่ะ
พี่หมอก็ยังเชียร์ให้ใช้ถุงยางอนามัยเสมอๆนะ เพราะว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วยคุมกำเนิด
อืม
แต่ว่าช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
ค่ะค่ะอา
แล้วถ้าเกิดว่าพิจารณาตัวเองแล้วว่าเราฉันเป็นคนขี้ลืม ฉันตั้งนาฬิกาปลุกแล้วอะไรแล้ว แล้วก็ยังลืมอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนวิธีคุมกำเนิดเป็นแบบอื่น
อืม
ซึ่งก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ของสถานีอนามัยได้นะคะ พวกอสม.ได้เลย ถ้าสมมติอยู่แบบต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพก็มาเจอเจ้าหน้าที่ได้
อืม
หรือว่าปรึกษาเภสัชกรเบื้องต้นก็ได้ หรือว่าไปพบคุณหมอสูตินรีแพทย์ในการปรึกษาก็ได้นะคะ ก็จะได้เปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเราลืมทานยาบ่อยๆ บางทีอาจจะต้องใช้เป็นยาฉีดหรือเปล่า หรือเป็นพวกยาฝังหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นผงคุมกำเนิดหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปลีเง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223